หลังจากเพิ่มพลังด้วยขนมจีนที่ทำด้วยมือตัวเองแล้วนะครับก็ ไปหาที่ถ่ายรูปต่อมุ่งหน้าไปที่หมู่บ้านบ้านใหม่พัฒนานะครับตอนที่ไปถึงเนี่ย ภาพในหัวเนี่ยคือ ทุกบ้านมีช้างผูกอยู่แล้วก็บ้านละตัวสองตัวแล้วก็มีคนกำลังอาบน้ำให้ช้างตอนแดดร้อนๆอะไรเงี้ยก็อยากได้ภาพนั้นซึ่งก็ผิดหวังนิดๆกับการไม่เจอสิ่งที่เราอยากเจอนะครับ ครับน้องเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าช้าง ไปอยู่ตรงไหน เราก็เลย เดินชมหมู่บ้านไปแล้วกันนะครับเพราะว่า ไม่รู้จะพาไปดูช้างได้ที่ไหน เดี๋ยวถ้ามีครั้งหน้าก็จะพามาแก้ตัวอีกสักรอบนะครับโอเคครับ ก็ตอนนี้ถึงแล้วนะครับ นี่คือบริเวณหมู่บ้านนะครับก็เป็น บ้านของชาวบ้านอยู่เป็นหลังๆครับ แดดเที่ยง ร้อนเอาเรื่องนะครับถึงอากาศจะเย็นก็เถอะแต่ พลังของแสงแดดนี่มีอานุภาพสูงมากครับ เดินมาดู มีคุณลุงเอา ก็หลังจากผิดหวังจากช้างแล้วผมก็ ไม่มีอารมณ์จะถ่ายรูปอะไรละก็เลยเดินเดินเลาะริมลำธารริมห้วยนั้นมาเรื่อยๆก็มาเจอเด็กอยู่สองคนกำลังเล่นน้ำกันอยู่อีกคนนึงก็มีหน้ากากแล้วก็มีอาวุธคู่กายเขาเป็นเหล็กแหลมๆอันนึงนะครับก็เลยลง ไปหาก็เห็นเขาดำผุดดำว่ายอยู่ในน้ำอะไรเงี้ยก็ถามเขาทำอะไร บอกว่าอ๋อกำลังจะยิงปลาซึ่งก็ เท่าที่ผมดูแล้วลำธารนั้นก็ไม่น่าจะมีปลาใหญ่เพราะว่ามันตื้นแล้วก็น้ำไหลเร็วอาจจะมีปลาเล็กๆอะไรเงี้ย ก็เลยเข้าไปคุยแล้วก็ เอ้ยไหนๆไม่เจอช้างละ ลงไปถ่ายรูปเล่นกับเด็กๆดีกว่าเล่นน้ำให้สบายใจไปเลยก็เตรียมอุปกรณ์เซตอุปกรณ์แล้วก็ลงน้ำไปกับเด็กๆนะครับพอลงไปถ่ายรูปน้องในน้ำเนี่ยครับผมก็เอาอุปกรณ์ที่ ป้องกันน้ำเข้ากล้องนะครับใส่เข้าไปแล้วก็รอถ่ายรูปน้องตอนเขาดำน้ำแล้วก็ยิงปลานะครับปัญหาของมันก็คือ เวลาที่แดดมันล่มเนี่ย เราไม่ได้ใช้แฟลชข้างบนเนี่ยแสงมันจะเยอะกว่า ใต้ผิวน้ำและใต้ผิวน้ำเนี่ย มันจะ มีขนาดใหญ่กว่า มิติภาพจะมีขนาดใหญ่กว่า ตัว subject จริงๆด้านบนเนี่ยครับก็ต้องแก้ปัญหากันไปทีละนิดก็ต้องรอแสงรอแดด บางทีน้องเขาดำน้ำไปตรงที่สวยๆแต่ว่าแดดไม่ออกก็ถ่ายมาข้างล่างได้ข้างบนสว่างข้างบนได้ข้างล่างมืดอย่างเงี้ยมันก็เป็นปัญหาที่ให้เราแก้ไขณเฉพาะหน้าตรงนั้นนะครับ
Cherish that chicken 'neath the green bay tree. My little rooster goes cock-a-doodle-doo, doodle-doo, doodle-doo. And I love my little hen, and my hen, she loves me. I'm gonna cherish my hen 'neath the green bay tree. My little hen goes cluck, cluck. Little rooster goes cock-a-doodle-doo, doodle-doo, doodle-doo. And I love my little pig hog, and my hog, he loves me. I'm gonna cherish that hog 'neath the green bay tree. My little hog goes mm-mm. Little hen goes cluck, cluck. Little rooster goes cock-a-doodle-doo, doodle-doo, doodle-doo. And I love my little duck, and the duckling loves me. I'll cherish my duck 'neath the green bay tree. My little duck goes quack, quack. Little hen goes cluck, cluck. Little pig goes mm-mm. Little rooster goes cock-a-doodle-doo, doodle-doo, doodle-doo. And I love my little guinea, and my guinea loves
เสร็จจากหมู่บ้านใหม่พัฒนานะครับ ก็ออกมากลับมาที่สังขบุรีนะครับก็มาที่สะพานมอญเหมือนเดิมบนสะพานนะครับก็จะมี เด็กน้อยคนหนึ่งเด็กชาวมอญเนี่ยครับชื่อวิษณุเวลา ใครถือกล้องมาเนี่ยครับเขาก็จะบอกขอถ่ายรูปหน่อย นะครับ ซึ่งการขอถ่ายรูปของเขาก็คือเอากล้องเนี่ยให้เขาถ่ายเราเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ ก็แปลกดีเนาะคือโดยปกติเราไปไหนเราเจอคนแปลกหน้าเราก็จะถ่ายรูปเขาใช่ไหมครับแต่เนี้ยน้องเขาขอถ่ายรูปเราเพราะว่าเขาชอบในการถ่ายภาพมากดูหน่วยการจับกล้องเขาแล้วนะครับ ถ้าเขามีโอกาสได้ใช้กล้องแล้วมีกล้องเป็นของตัวเองเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นคนถ่ายรูปที่ดีได้คนหนึ่งเลยนะครับก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆผมเวลา ส่วนตัวไม่ค่อยมีรูปตัวเองอยู่แล้วครับก็ วันนี้มาก็ให้เขาถ่ายให้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ น่ารักดีครับ บรรยากาศบนสะพานก็เป็นบรรยากาศของนักท่องเที่ยวที่เดินดู แสงสวยๆตอนเย็นๆนะครับก็พระอาทิตย์ตกยามเย็นมีเรือวิ่งมี ทิวเขาให้ดู ก็เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนน่าจะมีความสุขนะครับ
I got a heart full of pride, and you can never take the pride away from me. That feeling makes me full of strength. It makes me wanna live and fight for what I am.
I got a flame in my heart that never dies. I got a heart full of pride.
แสงสุดท้ายหมดไปนะครับก็ เวลาของค่ำคืนก็มาถึงนะครับก็ ที่สังขบุรีนะครับมีตลาดเปิดใหม่ เป็นถนนคนเดินนะครับที่เปิดใหม่ได้ประมาณเดือนกว่าๆเกือบ2 เดือนนะครับผมคิดว่าการมีถนนคนเดินในแต่ละจังหวัดเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่ามันจะมีการนำสินค้าที่น่าสนใจของแต่ละชุมชนเนี่ยมาขายพอเดินไปถึง ก็พบเป็นร้านขายของ มีของกินแปลกๆแล้วก็มีการแสดงของเด็กๆของแต่ละโรงเรียนมาแสดงให้เราดู หลังจากเดินดูของไปสักพักหนึ่งก็กลับมาที่หน้าเวทีอีกรอบหนึ่งเป็นเสียงเพลงอ่ะที่ดึงดูดผมไป
Beautiful night, we're looking for something dumb to do. Hey baby, I think I wanna marry you.
เด็กผู้หญิงคนหนึ่งกับการเล่นกีตาร์ที่ผมคิดว่า คือมันไม่จำเป็นจะต้องไปออกอัลบั้มโด่งดังหรืออะไรแต่มันเป็นเสียงเพลงที่สามารถสร้างความสุขให้คนบริเวณนั้นได้เยอะมากเป็นความสุข ของคนเดินทางอย่างหนึ่งกับการได้ฟังดนตรีดีๆแล้วก็อากาศเย็นๆนะครับ
You wanna do? Come on, girl.
โดยส่วนตัวผมแล้วผม เดินทางเพื่อเจอสิ่งใหม่ๆเจอคนใหม่ๆเจอวัฒนธรรมใหม่ๆเพื่อที่จะเรียนรู้มันเจอเนี่ยเป็นสิ่งที่ เป็นกำไรที่สุดแล้วสำหรับคนเดินทางกำไรชีวิตที่เราหาไม่ได้ นอกจากเราจะต้องเดินเข้าไปหามันเอง